สวัสดีครับ วันนี้พามาชม หกหกหนึ่งศูนย์ สองเพลาครับ เป็นรุ่นสามครับ รุ่นสามเต็ม เป็นคานหน้าคาราโร่ครับ ตัวนิยม ปั๊มเฮดไอดีโตครับ หัวฉีดเตี้ยครับ พวงมาลัยโรเตอร์ เกียร์ FB นะครับ คันนี้ก็เช็คใหม่ทั้งคันครับ รีวิวให้ดูครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็ สามารถ สอบถามเข้ามาได้ครับ สั่งจองได้ครับ นี่เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เหลือปิดฝาดุม สองข้างนะครับ เช็ค ปรับลูกปืนใหม่หมดเลยนะครับ ทำบูทตุ๊กตา เช็คเฟืองท้าย บายสีให้ใหม่หมดเลยครับ สลิปคลัตช์ ปั๊มเชื้อเพลิงก็เช็คมาใหม่ครับ หัวฉีดปั๊มเช็คใหม่หมด ตีปอกลูกสูบแหวนนะครับ เปลี่ยน ภายในชับอกชับก้าน วาล์วฝาสูบนะครับทำบาว เจาะหลอดวาล์ว นะครับทำใหม่หมดเลย ท่อนเกียร์ก็รื้อเช็คเฟืองใหม่ครับ ไล่ลูกปืนเช็คเฟืองเกียร์ เปลี่ยนใหม่ครับ พวก ปลอกเลื่อนเกียร์ต่างๆ ก้ามปูต่างๆครับ เช็คใหม่หมด ปั๊มขาวใหม่ครับ เพิ่งเปลี่ยน ของไดนาเมติกครับ โชคท่อนท้ายก็เช็คเฟืองท้ายใหม่ครับ จานใบสี เดือยหมูครับ ลูกปืนเปลี่ยน ท่อนท้ายก็เปลี่ยนซีลล้อหลังครับ เช็คแผ่นเบรก ปรับ ให้เรียบร้อยครับ ระบบไฮดรอลิกก็ปั๊มแดงก็รื้อเช็คให้หมดครับ ลูกยางใหม่ อ่า ปั๊มแดงเป็นรอยเราก็ไปคว้านอัด อ่า คว้านเพิ่มไซส์นะครับ เพิ่มไซส์ปั๊มแดงลูกสูบ ก็ ทำให้เรียบร้อยครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นสามเต็มนะครับ สีก็อาจจะดูไม่สวยครับ แต่ภายในคันนี้ก็มาดีอยู่ครับ ไม่ช้ำครับคันนี้ ก็ท่อนท้ายหูสะโพก ฝาไฮก็ยังดีๆอยู่ครับ ยังไม่แตกนะครับ ไม่มีรอยออกรอยดามนะครับ หูลากสองข้างก็สวยครับสะโพก ไม่สึกครับ ให้ดูครับคร่าวๆ ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้ก็สามารถสั่งจองได้ครับ เรามีรถพร้อมเลยครับ มีสองคันครับ รุ่นสเปคนี้ อีกคันหนึ่งกำลังรื้อเช็คครับ อันนี้เราจะประกอบแล้วก็ติดติดเครื่องลองนะครับ เดี๋ยวปิดฝาดุมครับ ฝาดุมยังไม่ได้ปิด เพิ่งประกอบเครื่องเสร็จแล้วก็ชนเครื่องครับ ใส่ฝาสูบ ถึงเวลาทำแล้วก็ลอกสีออกหมดเลยครับ พวกสีขี้ ขี้เหร่ขี้เหร่ขรุขระอย่างนี้มาแล้วก็ลอกออกหมดเลย ให้เป็นเนื้อเหล็กอย่างนี้เลย ครับ เกียร์เราก็ปรับมาแน่นๆนะครับ พี ที โอ ใช้ได้ปกติครับ <coughs> อันนี้ก็ เดี๋ยวจะประกอบเสร็จแล้วก็ ลองสตาร์ทครับ ใส่สตาร์ทเสร็จลองอะไรเสร็จก็จะลอกสีครับทำสีแล้วก็เป็นการบิว ตกแต่งสวยงามแล้วครับทีนี้ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่ก็ สอบถามเข้ามาแล้วนะครับราคาอ่า เดี๋ยวจะบอกในคลิปนะครับ ก็คืออุปกรณ์ด้านหน้าหางครับเช็คใหม่ทั้งคัน นะครับ ระบบไฟใหม่ยางใหม่สี่เส้นทำสีใหม่เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับหลังคา ตกแต่งให้เรียบร้อยครับกองแห้งกองเลดอ่าเป็นกองเปียก บวกกองแห้งนะครับเหมือนที่เราทำสไตล์ร้านเรา ที่ร้านทำเองครับท่อไอเสียตกแต่งให้เรียบร้อย ราคาที่ ไปเสร็จก็อยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ไม่รวมเทอร์โบนะครับ เทอร์โบลูกค้าสั่งเพิ่มเติมต่างหากครับหลังคาไฟเบอร์ก็เพิ่มเติมต่างหากนะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นส่วนต่างที่ลูกค้าอยากได้ก็เพิ่มเอาครับ ให้ดูครับคร่าวๆ พวกเฟืองจานขับอะไรต่างๆก็สวยนะครับข้างใน ก็อาจจะมีหลวมตามสภาพครับปรับลูกปืนน้ำหนักใหม่ทำถ้วยใหม่ ครับตีถ้วยลูกปืนใหม่ ครับ รุ่นนี้เรามี สองคันนะครับอีกคันนี้เสร็จก่อนอีกคันหนึ่งกำลังรื้อเช็คอยู่ครับ แล้วก็เป็นเพลาเดียวอีกคันหนึ่งครับรุ่นนี้เลย ปั้มกลมอดีโต เค FB ครับ เดี๋ยวจะรื้อเช็คเหมือนกันครับอีกคันหนึ่ง นี่ก็เป็น เอ ที ครับที่ให้ดูข้างๆ เพิ่งประกอบเครื่องเสร็จครับ จะไล่ฝาหาครับท่อนท้ายเสร็จแล้วครับสะโพกซ้ายขวา เหลือท่อนเกียร์ครับ ท่อนเกียร์กับ ฝาท้ายครับเครื่องก็เสร็จแล้วครับเหลือปิดฝาสูบกับท้องอ่าง ครับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับให้ดูคร่าวๆคนที่มาคอมเมนต์ว่าย้อมแมวอย่างนั้นอย่างนี้คุณรู้ไม่จริงคุณอย่าพูดครับ ผมขอพูดไว้เลย ถ้าอยากรู้ขั้นตอนว่าย้อมแมวไหมมาดูที่ร้านเลยครับมาดูที่อู่เลยครับว่าเราทำยังไง ผมไม่อยากพูดเยอะครับไม่อยากไปเถียง มันจะเสียชื่อร้านครับถ้าคุณไม่รู้ไม่จริงคุณอย่าพูดครับ มาคอมเมนต์ในช่องครับ ผม ตรงๆอยู่แล้วครับรื้อก็คือรื้อครับ ไม่ได้รื้อแบบ เป็นจุดๆแล้วมาย้อมขายครับ ผมรื้อทั้งคันครับ อะไรผมกองเต็มเลย ทุกอย่างคานหน้าเครื่องเกียร์ท้ายผมรื้อหมด ถ้าคุณรู้ไม่จริงคุณอย่าพูดครับ ฝากให้ด้วยครับพวกคอมเมนต์ไม่มี ไม่คิดก่อนครับไม่คิดก่อนคอมเมนต์ครับถ้ารู้ไม่จริง ครับ เราก็ทำให้ลูกค้าเต็มที่ครับไม่ใช่ว่ามากล่าวหาเรา อ่า ว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ ลูกค้าที่ไม่สบายใจก็มาชมที่อู่ได้ครับอยากรู้จัก อยากรู้ว่าทำแบบไหนมาดูได้ครับเราจะพาดูเลย ครับรื้อคือรื้อครับตัดท่อนลงมาเป็นชิ้นมาเลย ครับเหมือนคันนี้ก็ตัดลงมาเลย ตัดลงมาแล้วเราก็ต้องชำแหละออกหมดครับทุกเฟืองต่างๆไล่ใหม่หมด เครื่องเกียร์ท้ายเช็คใหม่หมด ขาหน้าเราก็ไม่ได้เปิดแค่ดุมซ้ายขวาครับเราเปิดยันเฟืองท้ายครับ ทำบูตุ๊กตาให้ใหม่หมด สลิปคลัตช์เช็คเฟืองท้ายใหม่หมดครับบาจานบายสีต่างๆข้างใน ให้ดูครับว่า รถเช็คก็คือเช็คครับ ไม่ใช่ย้อมครับ เช็คมันไม่ใช่รถใหม่ครับต้องเข้าใจด้วย เช็คแล้วจะให้ดีเหมือนรถใหม่ก็ไม่ใช่ครับมันก็อาจจะมีอ่านิดๆหน่อยครับการใช้งาน ลูกค้าไป เราก็มีประกันหลังการขายครับไม่ใช่ว่า <coughs> ขายแล้วขายเลย อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างก็ว่ากันไปครับอันนั้นต้องอยู่ที่ช่วงจังหวะครับว่าบางทีเราก็ งานเยอะครับบางทีไปทันใจลูกค้าก็ไม่ได้ครับต้องรอ บางทีเราว่างเราก็ไปให้เลย